สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำกรงจากฝาพัดลมนะครับ ใช้ตะแกรงลวดครับ เริ่มแรกเราก็ตัดลวดออกข้างล่างครับ เพื่อที่เราจะได้มีลวดมัดล็อกกับฝาพัดลมครับ ตัดออกทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ฝาพัดลมมาครับ ล็อกเป็นช่วงๆครับ ให้มันได้ทรงก่อนแล้วเราก็ไล่นับ ไล่ล็อกไปให้จนครบครับ ผมจะล็อกสามตา ล็อกทีหนึ่ง สามตาล็อกทีหนึ่งนะครับ ไม่ถี่แล้วก็ไม่ห่างจนเกินไปครับ แล้วก็คีมไล่บีบทั้งหมด ให้มันแน่นครับ แต่ผมจะเว้นช่วงรอยต่อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่อีกฝาหนึ่งมันจะลำบากครับ แล้วก็ล็อกอันอื่นให้ทั่วก่อน แล้วก็เอาอีกฝาหนึ่งมาใส่ครับ ทำเหมือนอันแรกเลยครับ ไล่ล็อกไปจนทั่วจนแน่น แล้วเราก็มาตัดเศษเหล็กที่เหลือครับ พวกนี้ หลังจากที่เราล็อกแล้ว เราก็ตัดออกให้หมดครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย ตัดให้ใกล้ที่สุดครับ มันจะได้ไม่บาดมือครับ แต่กว่าจะตัดหมดผมก็โดนไปหลายแผลเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับกรง มันก็จะเหลือทำประตู ใส่คอน แล้วก็ทำที่ห้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม